ครับเดี๋ยวเชิญพี่ๆนะครับยินดีต้อนรับนะครับพี่ๆทสมนะครับอำเภอบางพลีนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับ
หมดแล้วครับ เอ็มหมดแล้วเหรอเอ็มหมดแล้วเหรอคะ หมดแล้วหมดแล้วครับ น้องจ๋า เอ็มไม่มี เออก็เนี่ยกำลังทวงอยู่นี่ไงเขาไม่มีไม่มีเขาไม่มีเราก็บอกเพื่อนเรา
ตอนนี้เสื้อเหลือแต่ไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล นะคะ สาวๆอาจจะกลัว
ประธานคณะกรรมการเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านทสมจังหวัดสมุทรปราการ ที่เป็นผู้ผลักดันให้โอกาสโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น รองประธานเครือข่ายทสมอำเภอเมืองสมุทรปราการ จึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คุณพูนผลอัศวเหมประธานเครือข่ายทสมสมุทรปราการ ได้มีการจัดกิจกรรมฝึกอบรม
วันนี้เรามาเก็บภาพนะคะเป็นที่ระลึกกันว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะคะที่ได้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะอยู่ไหนเอ่ยนะคะประธานตำบลทั้งสิบเอ็ดตำบลคะ อ่ามองกล้องเดียวนะคะที่กล้องเดียวค่ะ คุณพี่คะขออนุญาตเดินตรงนิดนึงนะคะ ได้ไหมคะยังไม่ได้ โอเคค่ะ เป็นภาพที่สวยงามแล้วนะคะลำดับต่อไปอย่าเพิ่งไปไหนค่ะอยู่ด้วยกันตรงนี้ก่อนนะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะคณะวิทยากรจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่ง
ด้านในก็จะเป็นแถบสีนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะให้ ทุกคนที่ออกมานะครับถือไว้คนละอัน เดี๋ยวแจกไปเลยครับ
อันนี้ก็คือทางนี้ยังไม่ได้ค่ะ
ครับผม ก็จะให้วิเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราจะจุ่มนะครับมีสี่ตัวอย่าง เรียกเรียกเรียก นี้ของของคนนี้ จุ่มจุ่มเลยครับนี่เขาสั่งสีต่างกันนะครับ ของของใครจำได้ไหมครับว่าแก้วไหน
จำแก้วไม่ได้ค่ะ
ก็จะมา เทียบสีค่าความเป็นกรดเป็นด่างครับ ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบสี่ฮะก็คือ เลขเจ็ดนี่คือเป็นค่าความเป็นเป็นกลางครับผมต่ำกว่าเจ็ดจะเป็นกรดนะครับถ้ามากกว่าเจ็ดจะเป็นด่างครับผมครับเดี๋ยวเอาของพี่ดูนะครับนี่ครับผมสีนี้ ที่อันใหญ่เนี่ย ครับจะเป็นน้ำข้างนอกนะครับก็ได้ประมาณ